นะครับบรรยากาศงานคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ พอเข้าร่วมงานนะครับแล้วก็สถานที่ รอบๆนะครับ คนก็ทยอยเข้ามา มีคนเริ่มเดินเข้ามาที่พรมแดงนะครับแล้วก็มีที่ บอร์ดที่ จะมีงานแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศของงาน นะครับว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รู้เรื่องราวข่าวของงานคมชัดลึกอวอร์ด21นะครับว่า ใครจะมาได้รับรางวัลในวันนี้กันนะครับ นะครับ ทางเข้านะครับ
ศิลปินจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด1วัน1มาแรง1ล้านวิว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขอบพระคุณค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักลายืนทั้งผาเบิดแหงลาลอยมีไหมจอยบ่สมรอของทาคำสัญญา
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือขวัญใจมหาชนตัวจริงเสียงจริงที่ไม่มีใครทับทามได้เธอคือตำนานเธออยู่ในวงการเธอมีงานอยู่ประจำทุกวันนี่แหละเธอคือขวัญใจมหาชนที่คนรักและหลงเธอขวัญใจมหาชนตัวจริงคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เตรียมพบกับงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี
ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่คมชัดลึกอวอร์ด
รางวัลอันทรงเกียรติของคนบันเทิงกำลังจะกลับมาอีกครั้ง
เบิร์ดรู้สึกตื่นเต้นไม่เคยคุ้นกับการรับรางวัลเลย
เบลขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกๆคน
ขอบคุณคณะกรรมการของคมชัดลึกอวอร์ด
มันคือความภาคภูมิใจจริงๆครับ
คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 14 พฤษภาคมนี้ณ ทรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยาม
เพื่อนๆครับวันนี้ วาไรตี้มูดี้โชว์ก็ไปลุ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะครับที่งานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นี้วันนี้ไปมาแล้วนะครับไปเก็บภาพบรรยากาศมาเดี๋ยวก็จะตามเรื่องราวมารายงานต่อ เพื่อนๆเคยคงทราบจากข่าวจากบอสโจได้โพสต์ไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อล่าสุดว่าวันนี้ไม่ได้ไปร่วมงานนะครับแล้วก็ อุ๋งอิ๋งก็กลับศรีสะเกษแล้วนะครับก็แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดนะครับเพราะบางทีในทั่วๆไปแล้วการจัดงานคนจะรู้ตัวก่อนแล้วก็ทำให้คนที่ไปร่วมงานนั้นก็ก่อยลงก็คือบางคนก็ไม่ไปเลยเพราะรู้ว่าไม่ได้นะครับแต่อันนี้อาจจะเป็นแบบ เขากลัวจะคนรู้ก็เลยไม่ได้บอกใครบางคนก็เคยชินกับระบบเก่าว่าต้องรู้ก่อนพอไม่รู้ก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ก็เลยอาจจะ น้อยใจอะไรอย่างนี้ครับอาจเป็นไปได้แต่วันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ พรเด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวหงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนทั้งผาเบิดแหงอาล มีไหมจ่อยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยไปว่าเสียกดังภาพเขียนสีบ่ล้มหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา ยืนลอยท่าบังวิวยิ้มผาแสงขึ้นยามเด่นเด่นแนวปวดร้าวมันเจ้าอยู่ใจนัดต้องไว้มีไม้ควงแขนเอิ้นว่าแฟนวันกันเลิงลาคนมาท่าน้ำตาใหญ่ลังหาวังสิลมผสมนองหาแท้ ตาวันแดงโผราฟันไม้หาเต็มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปว่าเป็นท่า ใจว่ามันแน่นคือสีแต่ พาเห็นไหมบักหน้าง่ายเทนอใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแหงมาลาลอยทางใจภาพแค่สี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่เดินโดนก็เปลี่ยนไปบางทิวโค้งกันเล่าไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลั่นความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันขวเจ้าเจ้าเอาอ่อนเติมสิกันมีคนกอดกันให้โลกพนูยังเคียงคู่เจ้าพี่บานช้ำใจแต่ดำจังดำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บลาย
ตอนนี้มูดี้ก็ว่าถึงอะไรจะเกิดไม่เกิดนะครับมูดี้ก็จะไปสังเกตการณ์แล้วก็มอบนำเรื่องราวมาบอกกับแฟนๆคลับครับแต่มูดี้มั่นใจนะว่า สุดท้ายแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องได้ขวัญใจมหาชน ครั้งนี้แน่นอน เชื่อเถอะ ถึงแม้ว่าพ่อโจกับน้องอิงจะถอดใจแล้วแต่มูดี้ก็มั่นใจนะครับเดี๋ยวมูดี้จะไปรอลุ้นต่อนะครับ มูดี้ว่านะครับ พ่อโจบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่พ่อโจก็บอกว่า อุ๋งอิ๋งคือขวัญใจมหาชนตัวจริงนะครับ ถูกต้องเลยครับอุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องที่มีเวที เล่นอยู่ทุกวันนะครับและคนก็รักใคร่มีแฟนคลับมีมาลัยเป็นล้านๆนะครับมีบ้านมีรถสามารถสร้างได้เรื่องงานมีทุกวัน2 ปี 3 ปีเนี่ยคืองานเต็มตลอดนะครับอันนี้คือขวัญใจมหาชนแล้วก็แฟนคลับรักจริงนะครับเพราะฉะนั้นจะได้หรือไม่ได้ก็คือขวัญใจมหาชนตัวจริงอันนี้ยอมรับตบมือครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวไปทางการในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อ ยาวไป เมื่อนอนฟ้อนหวานหวานเด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะอยู่น้ำกันจนเป็นนาทีสุดท้ายเด้อแม่เด้อ มือ10 นิ้วรัตนพรอ่อนบายแฟนหญิงชายมาชมด้วยใจบาง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมา พอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำได้เอ ลำได้บอกพูดสอนบ่ได้มี อาจารย์ตั้มนาครินทร์บุกเขียนก่อนลำจริงทั้งสอนห้องดอกใส่แขนสมมาแบนได้เรียนโอ้ดอกทั้งเสียนจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ เสียดยังว่าไอ้บุญคุณผู้ผู้โยทรง เสียดยังว่าไอ้บุญคุณผู้ผู้โยทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตซอยแงงเห็นแจ้งเปิดทางมนที่มัวมองเป็นภูมิทรัพย์ดังน้องบัวพระของขอบบัวได้ จะอย่างไรโนยังสู้ทนอยากออกจากความจนคำคนที่เน้นหา อาชีพหมอลำจะขึ้นให้โกชา อาชีพหมอลำจะขึ้นที่โกชาขอแก่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยมั่งเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยเพราะแค่เรียงใจของแฟนไม่เลือนลางขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองลำวันไงมาเดืองถึงทางหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมังผู้บรรนังก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกเขียวเมื่อรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนจริงแฟนจ้าให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพสถานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชค หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวโนมาลำเอกเท รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไปไหนหอมใจดอกคือเก่าขอฝากไปไหนหอมใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความบ้าเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมหลงคอยหนูยังคง น้องใจแฟนว่ามีเสียนนะ ขอบคุณยาขอบคุณมามีแล้วก็ป๊าป๊าทุกคนด้วยนะจ๊ะ เย้ ขอบคุณความสวยความงามจากพี่เกมพี่โดมด้วยนะคะวันนี้ สวัสดีแก๊งฟันน้ำนมด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เสียงมาเมื่อสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำห รับเสียงปรบมือเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ถ้าได้วันนี้ก็ถือว่า อุ๋งอิ๋งคือ ขวัญใจมหาชนที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าระบบในวงการบ้านเราเนี่ยคือเรื่องอำนาจเงินมันก็มีการที่ลือกันใช่ไหมครับมีคนไปโพสต์นะครับแล้วก็พ่อโจก็บอกว่าอย่าไปว่าเรื่องว่ามีเงินใครมีเงินมากก็ทุ่มไปคนนั้นก็ได้อย่าไปว่าเขาเพราะว่าถ้าเกิดคิดแบบนี้ปี2 ปีที่แล้วที่อุ๋งอิ๋งได้ก็คนก็จะคิดแบบนี้เหมือนกันครับ เป็นน้ำใจนักกีฬานะครับพ่อโจบอกว่าใครได้ก็ดีใจเขาด้วยครับเราก็เป็นของเราคนเดิมๆครับแต่ว่า วูดดี้มั่นใจนะครับว่าอุ๋งอิ๋งต้องได้นะครับเพราะว่า ทั้งหมดน่ะไม่มีใคร มีแฟนคลับขวัญใจมหาชนได้เท่ากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วแฟนคลับบางคนก็เริ่มบ่นบอกว่า ปีหน้าเนี่ยไม่เอาแล้วนะเอาเงินที่จะไปโหวตเนี่ย มาเป็นมาลัยให้กับลูกสาวอีล่าดีกว่าเสียเวลาอันนี้ก็แล้วแต่ แฟนคลับแต่ละคนนะครับแล้วแต่ความคิดอันนี้เราไปห้ามไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมันได้ล่ะ ขึ้นมาล่ะ <laughs> ถ้าเกิดได้ขึ้นมาล่ะเอาคำพูดนี้ก็จะไม่มีใช่ครับแต่ถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่แฟนคลับด้วยกันครับตัดสินใจเองว่าควรจะทำหรือไม่ทำนะครับแต่ว่า อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเขาก็เป็นนักน้ำใจนักกีฬาครับใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับไม่ได้แบบไป ว่าไว้ว่าอะไรใครครับแต่ ยังไงอุ๋งอิ๋งก็คือขวัญใจมหาชนตัวจริงอุ๋งอิ๋งคือตำนานที่ยังมีชีวิตอุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำอุ๋งอิ๋งทำให้วงการหมอลำนี้เปรี้ยงป้างและคนมีแฟนคลับมากมายเพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งคือขวัญใจมหาชนตัวจริงที่ จะได้หรือไม่ได้อุ๋งอิ๋งก็คือขวัญใจมหาชนตัวจริงแต่วูดดี้มั่นใจว่าได้
ค่ะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายละฟังให้ถึงสาวฝากมาก็เพื่อห่างยาวเขาจะมาละเกียนใจสลาวที่หัวแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนมอายพาเดินชมสาวลาวยิ้มใจจากนั้นละขึ้นหัวพอไว้เดี๋ยวจะสันละคิดหัวบ่าวไทยยันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจลอยที่นอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงหัวทองไหลลงยาวๆยานคือละหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวของอันสาลาวยันไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองสาวเบาไทยลำพวงเลยสิมาพักใจใครจะได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ขอบพระคุณนะคะ มองลมวอยวอยใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลังของคนกองไหลลงยาวๆอย่าคือละหัวใจผู้บ่าวอย่าคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวแล้วแต่สาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองสาวบ่าวไทยลำของเลยสิมาของใจกันจะได้ละนิ่งเล่ากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวมูดี้เสร็จคลิปนี้แล้วมูดี้ก็จะไปรอ ที่หน้างานอีกไปที่งานครับว่า ไปลุ้นให้กำลังใจว่าอุ๋งอิ๋งต้องได้นะครับแล้วจะเก็บเรื่องราวต่างๆมารายงานให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งวันนี้เก็บเรื่องเบื้องต้นมาให้ฟังแล้วก็รีบมารายงานก่อนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งหมดความหวังนะครับความหวังทุกคนละคนเราความหวังมีตลอดถ้าเกิดได้ขึ้นมาก็คงมีตัวแทนจะเป็นแม่หน่อยหรือใครก็ได้ขึ้นไปรับแทนก็ได้ถูกไหมครับ แต่ว่า บอกตามตรงว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ เธอสมควรที่สุดที่จะได้เป็นขวัญใจมหาชนเพราะถึงเธอยังไม่ได้เธอก็คือขวัญใจมหาชนตัวจริงเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมา ทาบทามนะครับหรือว่ามาล้มขวัญใจมหาชนตัวนี้ได้ครับและอย่างระบบการทำงานของคมชัดลึก เป็นการแบบโหวตแบบเสียเงินด้วยใช่ไหมครับก็อาจจะไม่ต่างไปจากนายเอนเตอร์เทนนะครับหรือว่าโหวต ของที่แบบ สวนดุสิตโพลอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบโหวตแบบไม่ต้องเสียตังค์แล้วสอบถามมันก็จะได้ค่อนข้างจะชัดเจนแต่อันนี้มีการเสียเงินก็อาจจะแบบคนไหนมีเงินเยอะก็อาจจะทุ่มมากหน่อยก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับถ้าเกิดอุ๋งอิ๋งแพ้ไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นว่า เงินอาจจะมีเงินคนทุ่มไปน้อยกว่าคนอื่นก็ได้ถูกปะ <laughs> เราคิดอย่างนี้ก่อนนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียใจเพราะถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเราก็ทำใจแต่ ลึกๆวันนี้มั่นใจว่าอุ๋งอิ๋งได้นะครับเพราะนั้น คนที่ยังพอมีกำลังใจเหลืออยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งได้รอยลุ้นต่อวันนี้ก็จะลุ้นต่อนะครับแล้วก็นำเรื่องราวต่างๆมาฝากครับแต่ว่า ตามความรู้สึกอะถ้าเราตัดพ้อตัวเองไปแล้วเนี่ยต้นเนี่ยมันก็จะหมดพละกำลังใช่ไหมครับอุ๋งอิ๋งก็เลย รู้สึกว่า วันนี้จะกลับบ้านที่ศรีสะเกษแล้วนะครับแล้วก็ ว่าโจก็ไม่ได้ไปงานแล้วก็พรุ่งนี้อุ๋งอิ๋งจะเล่นงานที่จังหวัดชัยภูมินะครับใกล้ๆกันก็ไปงานที่นู่นนะครับก็เรียกว่าแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ถ้าเกิดวันนี้ได้พรุ่งนี้คงเป็นข่าวเซอร์ไพรส์แล้วก็ฉลองกันใหญ่เลยนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันได้หรือไม่ได้ อุ๋งอิ๋งก็คือขวัญใจมหาชนคนเดิมนะ
อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอ ลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กับตักแฟนๆโอ้ความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือดีนั่งลีให้ ลังเทือดีนั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแจ้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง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 ตะเวนจ้า
ครับและอย่างหนึ่งเรื่องราวต่างๆ อุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้มาเยอะนะครับทั้งบ้านทั้งรถทั้งแฟนคลับทั้งมาลัยทั้งคนรัก อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า อุ๋งอิ๋งคือขวัญใจมหาชนตัวจริงที่ ความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับว่าเธอคือขวัญใจมหาชนไม่จำเป็นจะต้องมีสถาบันไหนมาทำการโหวตโดยที่การโหวตแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันถ้าโหวตแบบตรงไปตรงมา อุ๋งอิ๋งชนะขาด นะแต่มูดี้ไม่ได้ว่าเขานะครับหมายถึงว่าถ้าโหวตกันแบบว่าเอาแบบส่วนรวมเยอะๆเลยอุ๋งอิ๋งได้แต่ถ้าเกิดแบบโหวตแบบว่าเลือกที่โหวตก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างครับแต่ว่าอย่าไปเสียใจนะครับยังไงอุ๋งอิ๋งก็คือขวัญใจมหาชนตัวจริงได้หรือไม่ได้ไม่มีผลกระทบต่ออุ๋งอิ๋งเพราะอุ๋งอิ๋งคือ เพชรชาวดินอุ๋งอิ๋งคือซุปตาบ้านๆอุ๋งอิ๋งคือนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่เป็นขวัญใจของทุกคนที่มีแฟนคลับรักมากมายอุ๋งอิ๋งคือที่สุด ของวงการหมอลำในยุคใหม่ที่เติบโตไวดังไวเปรียงป้างไวมีคนรัก และเริ่มรักวงการหมอลำมากขึ้นทำให้วงการลำมีชื่อเสียงโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นวูดดี้บอกได้เลยว่าอุ๋งอิ๋งคือขวัญใจมหาชนตัวจริง ที่เราจะต้องยอมรับ แล้วก็ไม่ต้องมีสถาบันไหนมาการันตีแต่ตอนนี้ทุกคนมอบขวัญใจมหาชนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตบมือครับ แต่เราก็ไม่หมดหวังนะครับเราก็จะเป็นรุ่นต่อเมื่อนี้เป็นรุ่นต่อแล้วเรื่องต่างๆแล้ววูดี้จะรีบนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับเพื่อนๆรอฟังข่าวจากวูดี้นะครับถ้าได้ก็จะอีกแบบหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นขวัญใจมหาชนของทุกคนใช่ไหมครับ <laughs> เอานะให้กำลังใจตัวเองแล้วกันครับยังไงก็เหลือความหวังนิดนึงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับรับรองได้ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ เพราะว่าในสายตาวูดี้แล้วไม่มีใครน่าจะเกินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปได้ครับและเป็นครับเพื่อนๆชอบรายการวาไรตี้มูโชว์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องวาไรตี้มูโชว์ครับรีบฝากกดไลค์เยอะๆคนที่เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งว่าเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงครับวันนี้วาไรตี้มูโชว์ไปก่อนวูดี้จะรีบไปดูนะครับไปเกาะติดกระแสครับคมชัดลึกอวอร์ดที่เบ็ดว่าอุ๋งอิ๋ง สุดท้ายแล้วจะได้รับ เป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงหรือเปล่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สิไปต่อหรือสิพอสำนีเว้ามาตี เฝ้าตัดสินใจ คันยังบ่ลืมเขาก็ไปแต่คันหักน้องหลายอายก็อยู่คันอายยังคิดฮอดเขา เฮาก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หักไผลองเว้ามาดู อายสิอยู่หรืออายสิไป เอาตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผา แดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมิกเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หลาขอเว้าเรื่องราวของหลาจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หลาเป็นเด็กน้อยหลาก็หาเลี้ยงงัว รดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะ อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
เด็กตาดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน.ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง เห็นดีใจ คงยืนงงพอหัวหน้าวงรักเผาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อ อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องยันฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี FC นำเขา
Wow.